วันนี้มัน
ไปแล้วถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
โอ้
อ๋อ
เห็นไหมน้ำแรงน้ำแรงมาก
น้ำมันรับตัดกัดตรงนี้หมดเลย
ดูดิ
อืม
ดู น้ำแรงมาก
เออ มันมันก็เป็นเนินไปเลยนะ ไอ้ตรงนี้มันแบบตัดตรงแล้วนะ
เอาใหม่ภาพซิภาพซิน้องนะภาพซิตอนนี้น้องนาไปไหนคะ
อ๋อ
ตอนนี้เรากำลังไปที่อะไรนะ
อืม
ล่องแก่งกันแบบนี้
ตอนนี้เรากำลังไปที่ล่องเก๋นะคะทุกคน
ใช่แล้วเราก็จะไปไหนคะเราเราลงน้ำเที่ยวแล้ว
เราจะ เราจะลงน้ำแหละที่มันแรงมาก
อืม
ไหมคะ
ดูสิคะเห็นไหม
อุ้ยตรงนั้นเลยมาก
เห็นไหมคะบอกเห็นไหมคะตรงนั้นแล้ว
เห็นไหมคะตรงนั้น
อะไรมันบังกล้องเหรอ
เอาไม่ไม่นี่เดี๋ยวนาก็อยู่ตรงนี้สิคะ
น้องนามายืนงี้น้องนามายืนงี้
อ่าปีนข้างหน้าน้องนาไปยืนข้างหน้าไป
เออ
อ่าปีนข้างหน้าปีนข้างหน้า
นามายืน หันหันหน้ามาหันหน้ามา
จับเชือกด้วย
หันหน้ามา
จับเชือกด้วยนะ
จับเชือกด้วยนะ
จับนี่ จับนี่ด้วยจับนี่ด้วยจับนี่ด้วยนี่จับขา
จับเชือก อ่าแล้วนะจับ
หันมาน้องหันมอง
อ่ะ
ถ่ายอะไรตอนนี้ ระแวงระแวงจับเชือก
เอานะจับเชือก จับแน่นๆน้องนะ